รูปแบบทหารไทยจับมือ ทหารกัมพูชา พัฒนาสัมพันธ์ประสานความร่วมมือในเรื่องการฝึก และการลาดตระเวนร่วม ในป้องกันการกระทำความผิดเงื่อนไขชายแดน การสกัดกั้นและป้องกันผู้หลบหนีเข้าเมือง เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า พลตรีสมภพ ภารเวช ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี พร้อมด้วยพันเอกบุญเสริม บุญบำรุง รองผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี และฝ่ายเสนาธิการ กองกำลังสุรนารี ตรวจเยี่ยมหน่วยกำลังป้องกันชายแดนไทย กัมพูชา ในพื้นที่จ.ศรีสะเกษ พร้อมทั้งมอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กับกำลังพล เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน ตลอดจนภารกิจในการพบปะพัฒนาสัมพันธ์กับฝ่ายกัมพูชา
បាទ នេះជា ការកងកម្លាំង សុរនារី បានដល់ ជូន ឯកឧត្តម ដងស្រីតូអ៊ូណារិន បាទ
ทั้งนี้ทางทหารฝ่ายไทยลงพื้นที่หน่วยเฉพาะกิจที่หนึ่ง บริเวณจุดประสานงานต้นมะม่วงอำเภอกันทรลักษ์
เรียนท่านผู้ตรวจแทน
จ.
ท่านรองผู้การทหารบก
ศรีสะเกษ
ท่านผู้การ
และในพื้นที่หน่วยเฉพาะกิจที่สาม
ที่สาม
บริเวณจุดผ่านแดนถาวร
ជាបឋមសូម គោរពឯកឧត្តម ឧត្តម សេនីយ៍ឯក
ช่องสะงำอำเภอภูสิงห์จ.
ស្រីឌុប ខ្ញុំបាទ មានមោទនភាពនិងសេចក្តី សោមនស្សរីករាយ យ៉ាង ក្រៃលែងដែលបានមក ជួប ពិភាក្សាជាមួ យ
ศรีสะเกษ เพื่อพบปะกับฝ่ายกัมพูชา นำโดยพลโทสไรดึกรองผู้บัญชาการทหารบก
ឯកឧត្តម ក្នុង ឱកាសដែល ខ្ញុំបានចូលកាន់ តំណែង ជាជាការ កងកម្លាំង សុរនារីថ្មី បាទ
ผู้บัญชาการกองพลสนับสนุนที่สาม
ซึ่ง ผมเองก็
พลโทเจีย
ได้
ซกเพีย
รู้จักท่านแล้วก็
รองผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่สี่
ท่านทั้งหมดของฝ่ายบูรพา
โดยทั้งสองฝ่ายได้ประสานความร่วมมือในเรื่องการฝึก
มาเป็นเวลา បាទ សម្រាប់ខ្ញុំ គួរទទួលបាទ គិតបាន ណា ผมเป็น
และการลาดตระเวนร่วมในป้องกันการกระทำความผิดเงื่อนไขชายแดน
เป็นรองผู้บัญชาการกองทัพดีและประจำศูนย์การกองทัพ
การสกัดกั้น
បាទ ហើយមុន គាត់នឹង មកចូល កាន់តំណែងជា មេបញ្ជាការកងកម្លាំង សុរនារី គិតបាន កាន់តំណែង ជា មេបញ្ជាការ រង
และป้องกันผู้หลบหนีเข้าเมือง การกระทำผิดกฎหมายทุกรูปแบบ และการละเมิดข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ระหว่างสองประเทศตลอดจนการหารือแนวทางการปฏิบัติงานแบบบูรณาการร่วมกันในการปฏิบัติภารกิจร่วมกันต่อไป
ภาพข่าวจิรพัฒน์ ไม้สุข ศรีสะเกษ
นี่นี่อยู่กันมานานมาก
នៅមកយូរបាទនៅជាមួយគ្នាមកយូរបាទ
โอ้แน่นอนแน่นอน
ចៅខេតម្លៃបាទគេរំទឹកនឹងណានេះមើលគាត់បានយ៉ាងល្អមែនទេបាទសូមរៀបអានជាបងប្រុស
ชื่นชมชื่นชม